สวัสดีครับ พี่โอนิติเทพช่องโอเคนิติเทพครับ คลิปนี้พี่โออยู่ที่บางกะปิซีนีเพล็กซ์จะมาคุยถึงภาพยนตร์เรื่อง Afterburn หรือชื่อภาษาไทยว่าล่าขุมทรัพย์แดนแดดเดือด เรื่องนี้มีเดฟบอทิสตาเป็นพระเอกด้วยนะครับ มีซามูเอลแจ็กสันจาก Avengers มาด้วย มีเอ่อโอลกาคูเรนโกแล้วก็คริสโตเฟอร์ฮิฟจูมาด้วย เดี๋ยวพี่โอแนะนำดาราก่อนนะผู้กำกับเอาผู้กำกับก่อนผู้กำกับคือ เจ เจ เพอร์รี่นะครับเขาเป็นผู้กำกับสาย stunt เป็น stunt มาแล้วเกือบ สี่สิบ ปี เป็น stunt ให้กับเรื่อง Fast เรื่องอวตาร แล้วก็เรื่องจอห์นวิกโอ้โห แค่บอกแค่ สาม ชื่อนี้ก็พอแล้วนะ ที่จริงมีอีกเป็นหลายสิบเรื่องนะครับ เพราะฉะนั้นหนังเรื่องนี้เป็นหนังแอคชั่นไซไฟผจญภัยเอ่ออะไรอีกระทึกขวัญที่มีความยาว หนึ่ง ชั่วโมง สี่สิบห้า นาทีนะครับ แต่ว่าคะแนนของเรื่องนี้ดูแล้วน่าเศร้าเหลือเกิน หนึ่ง ชั่วโมง สี่สิบห้า นาที คะแนนออกมา สี่จุดห้า ครับแต่ถ้า หนึ่ง ชั่วโมงสัก หก หกชั่วโมงห้าสิบเก้าอาจจะได้ ห้าจุดเก้า ก็ไม่ได้เกี่ยวกับเวลานะครับ คือหนังเนี่ยอาจจะเน้นในเรื่อง stunt เน้นในเรื่องคิวบู๊ฉากยิ่งใหญ่อลังการรับรองว่าเป็นหนังฟอร์มยักษ์ที่ถ้าเราดูการฉากการต่อสู้การไล่ล่า มันก็สนุกพอสมควร แต่ว่าเรื่องราวของมันนี่ดูแล้วมันมันหนังมันมันควรจะเร็วอ่ะควรจะสนุกควรจะตื่นเต้น แต่มันก็อาจจะขัดใจคุณผู้ชมที่อยากจะดูหนังแอคชั่น แม้แต่ตัวเดฟบอทิสตาเองก็มีลักษณะรูปร่างใหญ่โต แต่ก็อุ้ยอ้าย อืดอาดต้วมเตี้ยมนะครับ คือมันดูเทอะทะไปหมด แต่ความที่ร่างใหญ่ของเขาก็ช่วยให้มีความสำคัญในเรื่องอยู่บางฉาก เช่นฉากที่จะต้องกระแทกประตูให้เปิดออก กระแทกอะไรให้เปิดออกเงี้ย มันอันนั้นอันนั้นช่วยได้ ต้องใช้คนร่างยักษ์ แต่ที่จริงแล้วในส่วนอื่นๆของเรื่องเนี่ย ความทะมัดทะแมง ความเร็ว ความคล่องตัว ดูจะไม่ค่อยเหมาะกับเรื่องไปซะทั้งหมดนะครับ แต่ว่าเราก็อยากจะให้มีพื้นที่ของเดฟบอทิสตาในหนังบ้าง เพราะว่าที่จริงเราชอบเขามาจากเรื่อง Guardian of the Galaxy ชอบจากในดูนในดูนนั้นเป็นเล่นเป็นตัวสมทบก็ยังดีนะครับ อันนั้นเป็นถือเป็นบทที่ดีมาก มีอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นพระเอกใครได้ดูบ้างเรื่อง My Spy เป็นหนัง comedy หนังตลกที่แสดงกับเด็ก เป็นหนังแอคชั่นตลกครอบครัวนะครับ เรื่องนั้นสนุกมาก พี่โอชอบแต่ว่าภาคสองไปลงเป็นหนังแผ่นนะ เป็นหรือไม่ลงสตรีมมิ่งนี่แหละ พี่โอได้ดูภาคแรกภาคเดียวถือว่าสนุกใช้ได้ ก็อยากจะให้เขารับบทพระเอกบ้างดูอย่างพระเอกพระเอกตัวใหญ่หัวโล้นวินดีเซลเดอะร็อกเนี่ยยังเป็นพระเอกได้ตั้งหลายเรื่องทำไมเดฟบอทิสตาถึงจะไม่ได้นะครับ แล้วเขาข่าวเขาว่าเขาจะถอนตัวจาก Avengers ตั้งแต่เจมส์กันออกจาก Marvel ไปอยู่ ดี ซี นะเขาก็น่าจะมี น่าจะหมดบทบาทใน Marvel หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ คือเขาพูดแล้วว่าเขาจะถอนตัวแต่อาจจะไปมีบทบาทใน ดี ซี ก็ได้ พี่โออยากเห็นหนังดีๆที่เดฟ บอทิสตาเป็นพระเอก แล้วเป็นหนังแอคชั่นอีกนะครับ ก็หวังว่าเดฟจะมีหนังดีๆอีกต่อไปสำหรับเรื่องนี้พี่โอก็จะไม่ <laughs> ไม่พูดอะไรมากเขาเป็นเรื่องของเขาเป็น นักอาชญากรรมรับจ้าง รับจ้างจากแซม u อล แจ็กสันแซม u อลเราไม่ต้องพูดถึงเยอะนะ คือใครๆที่รู้จัก Nick Fury หรือว่าดูหนังต่างๆเนี่ยก็รู้จักเขาเป็นอย่างดีแล้วนอกเหนือจากเรื่องนี้เขาก็มีเล่นอีกเป็นร้อยเป็นพันเรื่องนะครับ แต่ก่อนเคยเป็น พระเอกเป็นดาราที่มี มีสถิติ รายได้หนังทั้งหมดที่เขาแสดงเนี่ยมีรายได้รวมกันเป็นอันดับหนึ่งของโลก ตอนนี้รู้สึกจะถูกทำลายโดยสการ์เลตโจแฮนสันไปแล้วนะ หลังจากที่สการ์เลตทำรายได้เรื่อง Jurassic World เกือบกว่า แปดร้อย ล้านนะครับ ก็ตอนนี้ก็เป็นอันดับสอง ส่วนคนนี้นี่จักรวาลมาเวลเหมือนกัน โอกาคูริเลนโก ถ้าใครได้ดู Black Widow เกี่ยวกับสการ์เลตอีกแหละ Black Widow Thunderbolt นะครับ Black Widow แสดงเป็นตัวเอกพอสมควรนั่นคือ Taskmaster นั่นเอง แต่ว่า Thunderbolt ออกมาปุ๊บตายปั๊บเรื่องนี้ เฮ้ได้เป็นนางเอกก็คือประสบความสำเร็จและเป็นนางเอก ส่วนคริสโตเฟอร์ฮิฟจูเป็นตัวร้ายครับ คนนี้คือในพี่โอใส่เสื้อมาพอดีเลย Red One คือแคมปัสใน Red One แคมปัสก็คือพี่น้องกับ พี่น้องกับซานตาคลอสนะครับ พี่น้องกับเนี่ย ลุงซานต้านะ มีพี่น้องซานต้านี้จะออกไปฝ่ายดี แต่แคมปัสเป็นฝ่ายร้าย แต่ต่อมาก็ร่วมมือกันดีนะครับ อันนี้คือเป็นหนังดีหนังครอบครัวที่ไม่ค่อยประสบความสำเร็จ เรื่องนี้ก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จ สี่จุดห้า นี่พี่โอม เห็นว่าน้อยน้อยเกินไปที่จริงแล้วเราเรามีจุด จุดดีๆอื่นๆอีกเยอะ อย่างเช่นฉากต่อสู้ไล่ล่าก็ดี ฉากการลงทุนอลังการ ฉากรถไฟ ฉาก ฉากต่างๆ ฉากตลก ฉากอะไรที่บางทีมันดูแค่นๆฝืนๆ แต่มันก็ดีนะครับ พี่โอไม่สามารถให้คะแนนได้ต่ำถึงขั้นไม่ผ่านขนาดนั้นได้ พี่โอจะให้เรื่องนี้ แต่ก็ยอมรับว่ามันมีข้อบกพร่องเยอะมาก หนังจะว่าไปหนังไม่ค่อยสนุก หนังอืดนะครับ ก็แต่ก็ให้กำลังใจได้ที่ คือไม่ควรจะต่ำกว่า หก เต็มสิบแหละนะครับ หก เต็มสิบ ก็ถือว่าเป็นอัตราที่ค่อนข้างเหมาะสม ตอนนี้พี่โอจะพูดถึงหนังที่จริงแล้วเนี่ยคิวที่จะพูดวันนี้มันจะเป็นเรื่องเลี้ยงรุ่นนะครับ แต่ว่าก็ไม่กล้าพูดเพราะว่าทางผู้สร้างเขาบอกว่าเขาได้รับทำการฟ้องอินฟลูคนหนึ่ง ซึ่งก็เป็นอินฟลูที่พี่โอรู้จักด้วย ไม่ทราบว่าเป็นน้องกี้อลันหรือเปล่านะ ใน TikTok เห็นอยู่ก็ให้กำลังใจน้องกี้อลันนะครับ แต่ก็เขาฟ้องตรงคำว่าหยาบคายเนาะเราก็ไม่แน่ใจว่าถ้าเราพูดไปแล้วเนี่ย ตัวพี่โอเองเป็นคนไม่หยาบคาย แต่ว่าพี่โอชอบพูดประชดประชันไงเขาก็อาจจะรับรู้ว่าเราพูดประชดประชันได้ ก็มาเปรียบเทียบกันอย่างเรื่องนี้ เรื่องนี้พี่โอก็ว่ามันไม่ได้สนุก แต่พี่โอก็พูดในลักษณะเนี้ย ถ้าอย่าง เลี้ยงรุ่นพี่โอก็ไม่ได้ให้คะแนนต่ำขนาดนั้นเพราะว่าพี่โอยังชอบหนังตอนที่สามนะครับก็ยังสามารถให้คะแนนหนังตอนที่สามผ่านได้ที่จริงเราก็น่าจะพูดได้แหละถ้าคุณผู้ชมอยากให้พี่โอพูดถึงเลี้ยงรุ่นเดี๋ยวทำคลิปอีกต่างหากก็ได้นะครับแต่ว่าทางเมเจอร์ก็ไม่ได้ไม่ได้สนับสนุนด้านโปสเตอร์มาเดี๋ยวคงต้องตัดต่อเอาแต่ว่าถ้าไม่พูดก็ไม่เป็นไรสำหรับเรื่องนั้นก็ เลี้ยงรุ่นพี่โอให้ ให้เรื่องที่สาม เจ็ดเต็มสิบเรื่องที่หนึ่งที่สองไม่ให้นะครับก็ขอบคุณเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์โดยเฉพาะสาขาบางกะปิซีนีเพล็กซ์ไว้ณโอกาสนี้ สำหรับเรื่องนี้ พี่โอคงจะพูดสั้นๆเท่านี้ก็พอนะครับเพราะว่ามัน ไม่มี ไม่มีอะไรมาก เลยสำหรับ Afterburn คือเฉพาะชื่อชื่อเรื่องล่าขุมทรัพย์แดนแดดเดือดแต่ Afterburn เนี่ยมันหมายถึงโลกของเราที่โดนพายุสุริยะเผาทำลายไปแล้วแล้วก็มันแทบจะไม่มีแดดเลยในเรื่องมันมีแดดโผล่มาตอนท้ายเรื่องเท่านั้นนะครับแต่ว่าในขณะที่เขาไล่ลงไล่ล่ากันนี้แบบว่ามันมืดๆทึมๆภาพมันถึงวิวมันจะดูอลังการแต่ว่าภาพมันดูหม่นๆไม่ค่อยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ในความรู้สึกนะครับมันเป็นมันเป็นภาพสวยที่เศร้าอะว่าอย่างนั้นก็ถือว่าเขาก็คุมโทนได้ดีนะคุม mood ได้ดีด้วย mood mood นี่คือ mood mood ง่วงเหงาหาวนอนเลยทีเดียวนะครับฉากที่สนุกสนุกก็มีฉากอย่างที่เห็นในตัวอย่างนั่นแหละมีแก๊งตำรวจปลอมมามีเอ่อฆ่าฟันกันอย่างเลือดตกยางออกที่ดูเกินจริงแต่พี่โอชอบนะครับหนังที่หนังที่หนังที่ทำร้ายร่างกายกันแล้วดูเกินจริงเนี่ยแบบว่าอะไรอวัยวะกระเด็นแบบว่า น้ำสีแดงพุ่งก็ไม่อยากจะพูดให้มันตรงๆนักหรอกนะเดี๋ยว YouTube TikTok เขาจะแบนนะครับก็มัน มันดูสนุกมันดูโอเวอร์สนุกเหมือนอย่างที่เราดูสัปดาห์ที่แล้วดูฮีโร่พันธุ์ Toxic อ่ะอันนั้นก็สนุกนะครับก็ หมดแล้วตอนนี้ลง ฝั่งนู้นเขากำลังเลิกแล้วอาจจะมีเสียงเข้ามาบ้างพี่โอไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเอ่อไมค์นี้สีฟ้าหรือสีเขียวจะเป็นตัวที่ตัดเสียงดีกว่ากันนะครับ เนี่ยอันนี้ใช้สีฟ้าเดี๋ยวลองใช้สีเขียวดู เพราะว่าจะมีเสียง เสียงจากข้างนอกเข้ามา เอานี่สีเขียวนะครับ ก็ ข้างนู้นฉายหนังไทยราคาสามสิบเก้าบาทวิญญาณเลขที่สิบสามคนเลิกพอดีเลยเพราะฉะนั้นพี่โอก็คงจะต้องพอแต่เพียงเท่านี้แต่ว่าก่อนที่จะจบเราไปชม บางกะปิซีนีเพล็กซ์ก่อนดีกว่าที่นี่มีโรงภาพยนตร์ระบบเลเซอร์เพล็กซ์ถึงแปดโรงครับและ มีโรงภาพยนตร์ระบบ IMAX ด้วยเดี๋ยวนะให้คนก็เดินไปก่อนมีระบบ IMAX ด้วย IMAX ตอนนี้ฉายธี่หยดภาคสองราคาเริ่มต้นหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทแล้วก็มีการกลับมาของ The Dark Knight Batman ด้วยนะครับและโรงที่หนึ่งก็เป็นโรงภาพยนตร์ Kids Cinema เป็นโรงภาพยนตร์สำหรับเด็กถ่ายไม่ได้นะครับเพราะว่ามีคนเดี๋ยวพี่โอไม่อยากจะมีปัญหาเรื่อง พี ดี พี เอ นะครับเดี๋ยวพี่โอจะดูหนัง ต่อจากนี้เรื่องรักสุดฟินกับยามาดะคุงต่อและอาจจะทำรีวิวในเรื่องที่เหลือต่อนะครับ นี่ สะดวกจริงๆเลยมี standee กับมี <laughs> เอามันเบี้ยว มี standee กับมีโปสเตอร์ให้พี่โอได้ทำคลิปนี้ต้องขอบคุณทาง ทางบางกะปิซีนีเพล็กซ์ด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่างๆ คลิปอื่นๆ ถ้าพี่โอมีอะไรพูดผิดพลาดขาดตกบกพร่องต้องขออภัยสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ